สวัสดีค่ะ พี่สายทองไปเก็บสตรอเบอรี่มานะคะ <coughs> ก็เก็บท่ามกลางสายฝนเนาะฝนตกปรอยๆนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ขับรถกลับบ้านกันแล้วเนาะแล้วตอนนี้เราก็มากันได้ระยะทางหนึ่งแล้วนะคะใกล้ถึงบ้านพี่สายทองแล้วจ้า พี่สายทองก็จะออกมาซื้อของแถวๆนี้แหละเนาะ มันอาจจะมองดูเงียบๆเหงาๆนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นร้านค้านะจ๊ะเราสามารถหา ซื้อหาหยิบหาใช้หากินหาอยู่ได้อยู่แถวๆนี้เลยเนาะเอาเป็นว่าเราก็ฝากปากฝากท้องอยู่ได้แถวนี้เนาะ วันนี้ไม่มีไก่ จริงๆแล้ว วันนี้
เนาะไก่
ไม่เอาไม่เอาฝนตก ว่าจะออกมาซื้อไก่ย่างนะไก่หมุน แล้วก็ว่าจะมาทำคลิปด้วย แล้ววันนี้ก็ถ่ายอะไรแต่อะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายนะ ไม่รู้จะได้ลงมั่งหรือเปล่าพี่สายทองก็เป็นคนเก่งมาก คือถ่ายไม่ได้เรื่อง <laughs> อะไรประมาณนั้น ถ่ายแล้วก็ไม่กล้าลง <laughs> นี่ร้านขายยานะจ๊ะที่พี่สายทองต้องมาซื้อยา ตรงไฟแดงนี่เลย นี่นี่นี่อันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะถึงปากซอยบ้านพี่สายทองแล้วเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยจะให้พี่สายทองไปไหนได้ อยู่เมืองไทยก็ร้อนตับแตก อยู่ที่นี่ก็ฝนตกแฉะหนาวนะคะ <laughs> คือจะมีอะไรที่ไหนบ้างที่มันจะพอดี มันคงไม่มีเนาะ ใกล้ถึงบ้านแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้พี่สายทองเนาะ เลี้ยวแล้วถึงบ้านแล้ว ไปเก็บหน่อไม้ก็เก็บไม่ได้อีกอะฝนแฉะ
อืม
เล็มๆได้อยู่ข้างๆนั่นแหละแต่ว่าก็คงไม่ได้ไม่เยอะ
พอแล้ว เอาไว้ทีหลัง
กินยังกินกันไหมเที่ยวที่แล้ว
โอ้ยทำไมอ่ะเจ๊เขาก็มันก็
ถึงบ้านแล้วค่ะ เพื่อนๆจ้า
ไปต่อตูดก่อนแล้วกัน
เขาจะออกจริงไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาก็จะ ส่งเจ๊แล้วจะกลับ
อ๋ออ๋อ โอเค มันก็จะเปียก
อืม
โอเคค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปให้พี่สายทองนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า